กล้องเปิดปะวะเนี่ย โอ้ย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  โอ้ย โอ้ยคัน เอ้ย อย่าขาดนะเว้ย อย่าขาดนะเว้ยอย่าขาดนะเว้ย โอ้โหโอ้โห โอ้โห มาดูกันนะครับว่ามันเป็นชะโดที่ใหญ่มากๆผมจะให้ดูนะครับ จริงๆไม่อยากใช้ gripper นะครับ โอ้โห นี่ครับ โอ้โหต้องมี6 up นะครับ6 7ขึ้น นะครับ โอ้โหนี่ครับ สู้มันมากนะครับ และเป็นความโชคดีมากที่อมเหยื่อกบยางไปแล้ว ช็อกไม่ขาดด้วยนะครับ โอ้โห ก็เราก็ชื่นชมเขาพอสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการปล่อยนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับ เข้าไปปล่อยใกล้ๆที่จุดที่เขากัดดีกว่านะครับ นะครับให้ดูกันนะครับ ไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่านะครับขาตั้งกล้องผมก็ไม่ได้เอามา ปล่อยไปนะครับปล่อยไปนะครับโอ้ยเดี๋ยว ดูจากลายแล้วน่าจะเป็นปลาคอกแล้วนะครับแต่ผมไม่เห็นลูกคอกนะน่าจะเป็นแบบเล็กๆหมาๆเลยนะครับ อ้าว ไหวไหม ไหวไหม อ๋อไปแล้วนะครับ สุดยอด สุดยอด ยอดครับประทับใจมากครับทริปนี้เขื่อนศรีนครินทร์นะครับในวันแรกนะครับ โดนจนได้นะครับชะโดเขื่อนศรีที่ ไม่ได้เจอมา เป็นปีแล้วนะครับเกือบชนปีพอดีนะครับนี่ก็เป็นฤดูกาลของเขานะครับที่ว่าพายุเข้าแล้วก็เขาจะ เข้ามาอยู่ตามในหุบนะครับเพื่อผสมพันธุ์กัดรังนะครับ หาตัวต่อไปกันนะครับ